ยายเรื่องไฟไหนเล่าร้อนเท่าไฟนรกจากบทประพันธ์ของสุทธษสาอ่อนค้อบทที่แปดวันหนึ่งเป็นวันเข้าพรรษานายอำเภอกับลูกสาวได้มาทำบุญที่วัดนายอำเภอผู้นี้ท่านเป็นคนใจบุญสุนทาน เพิ่งย้ายมาจากอำเภอทางภาคเหนือภรรยาของท่านเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสาวอายุได้สามขวบความรักที่ท่านมีต่อภรรยาประกอบกับความห่วงใยในบุตรสาวคนเดียวทำให้ท่านไม่มีภรรยาใหม่สู้อุตสาหเลี้ยงดูบุตรน้อยแต่เพียงผู้เดียวกระทั่งลูกโตเป็นสาวสายทองลูกสาวนายอำเภอนั้นมีเขาสวยมาตั้งแต่เด็กครั้นย่างเข้าสู่วัยที่กำลังสดชื่นเป,ปล่งปลั่ ความสวยงามของหล่อนก็เบ่งบานเต็มที่เสียงกล่าวขานเรื่องความงามของหล่อนกระจรกระจายไปทั่วทิศผู้ที่ได้ผ่านพบต่างก็เห็นพ้องต้องกันว่าหล่อนชจ้าง,งามสมคำร่ำเลยสมพานหนุ่มถึงกับตะลึงงานเมื่อในอำเภอพาลูกสาวเข้าไปประเคนพัตตาหารการมเทพได้แผงสอนรักมาปักกลางใจของท่านเข้าแล้วท่านงกเงิ่นจนทำอะไรไม่ถูก มือที่ถือผ้ารับประเคนสั่นไหวด้วยความประหมา่าข้างฝ่ายสาวงามนามสายทองนั้นเล่าก็เกิดอาการประหม่าไม่แพ้กันด้วยสายตาคมกริบของสมพารหนุ่มที่จ้องมองมายัางหล่อนนั้นก่อให้เกิดความรู้สึกร้อนๆหนาวๆสลับกันเคยถูกเมียงมองด้วยสายตาเช่นนี้มาก่อนนับครั้งไม่ถ้วนหากก็ไม่เคยมีความรู้สึกเช่นนี้หรือว่าจะเป็นเพราะเทพอุ้มสม หญิงสาวพยายามสลัดความคิดแปลกประหลาดนี้ออกไปด้วยเกรงจะเป็นบาปเป็นกรรมที่คิดอกุศลกับพระกับเจ้ากิริยาของสมพานหนุ่มกับศีกาสาวมิได้รอดพ้นสายตาของนายอำเภอไปได้อาศัยที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อนท่านจึงเข้าใจความรู้สึกของคนทั้งคู่ได้ดีนึกพึงใจในสมพานหนุม่มและคงจะไม่รังเกียจหากฝ่ายนั้นจะศึกษาลาเพศมาสมัครเป็นเขย ท่านคิดอย่างคนใจบุญใจกุศลว่าหากบุตรสาวได้แต่งงานกับคนที่เคยบวชเคยเรียนมาแล้วชีวิตก็คงจะราบรื่นอยู่เย็นเป็นสุขไปจนตลอดอายุไขลูกสาวผมเองครับชื่อสายทองท่านแนะนำเมื่อสมภารหนุ่มมองบุตรสาวแทบไม่วางตาเจริญพรแล้วคุณนายไม่มาด้วยหรือถามแก้เกอไปอย่างนั้นเองภรรยาผมเสียชีวิตตั้งแต่ลูกสายทองอยังเล็กๆ และผมก็ไม่ได้แต่งงานอีกครับนายอำเภออธิบายสีหน้าสลดลงเมื่อเอ่ยถึงภรรยาผู้ล่วงลับอย่างนั้นหรอกหรืออัตมาขอแสดงความเสียใจด้วยตัวอัตมาเองก็เป็นลูกกัมรราโยมมารดาเสียชีวิตตั้งแต่อัตมาอายุได้สิบขวบท่านเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองบ้างอย่างน้อยก็เพื่อปลอบใจหญิงสาวว่าม่ใช่แต่หล่อนดอกที่กําพรามารดา หากยังมีท่านอีกผู้หนึ่งที่ตกอยู่ในสภาพเดียวกันคุยกันได้ไม่กี่ประโยคก็ได้เวลาฉันพัตตาหารซึ่งแม้จะมีอาหารขาวหวานมากมายเพราะเป็นวันเข้าพรรษาหากสมพานนมกลับฉันไม่ใคล่ลงดูมันขัดเขินขวยอายอย่างไรพิกลท่านรอจนพระรูปอื่นฉันเสร็จแล้วจึงยถาสัพพีพร้อมกันรับพรจากพระแล้วนายอำเภอและลูกสาวก็กราบลาท่านสมพานเพื่อกลับบ้าน เมื่อสองพ่อลูกลุกออกไปสมภารหนุ่มรู้สึกว่าหัวใจของท่านไม่ได้อยู่กับตัวเองอีกต่อไปหากมันได้หลุดลอยตามสตรีที่ชื่อสายทองไปเสียแล้วตกกลางคืนภิกษุตรงมิเป็นอันได้ทำอะไรด้วยจิตใจมัวภะวักพวนถึงแต่สาวงามนามสายทองผู้นั้น เพื่อขจัดอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นในจิตท่านจึงเริ่มเดินจงกรมและนั่งสมาธิแต่ไม่ว่าจะใช้ความพยายามในการเดินหรือนั่งอย่างไรอย่างไรก็มิอาจทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เลยทั้งนี้เพราะการมาฉันทะนิวรได้คุกคามท่านอย่างหนักจนมิอาจประคองจิตให้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมได้ใบหน้างามผุดผ่องของศีกาผู้นั้นลอยมาวนเวียนอยู่ในห้องสำนึก ทั้งท่านก็พึงพอใจที่จะเพ่งพิษจนมิอาจคงหรือระงับได้ในที่สุดท่านจึงตัดสินใจที่จะลาสิกขาโยมบิดาคงดีใจไม่น้อยหากได้รับรู้การตัดสินใจของท่านในครั้งนี้นับเป็นเรื่องธรรมดาของบุคคลที่ยังติดข้องอยู่ในโลกียวิสัยที่มิอาจละกามคุณห้าคือรูปรสกลิ่นเสียงและสัมผัสได้ แม้พระอริยบุคคลระดับต้นเช่นพระโสดาบันและพระสกิทาคามีก็ยังละกามคุณห้าไม่ได้ก็แล้วประสาอะไรกับพระหนุ่มอย่างท่านซึ่งแม้จะเป็นบัติได้ก้าวไกลหากก็ยังไม่ถึงขั้นเป็นพระอริยบุคคลโดยมิใช่เรื่องที่จะทำได้โดยง่ายอย่างไรก็ตามท่านได้ตั้งปณิธานไว้แน่วแน่ว่าแม้จะหันไปถือเพศคารวาส แต่ก็จะยังคงปฏิบัติธรรมต่อไปอย่างไม่หยุดยัง้งและหากบุญบารมีที่สะสมไว้มีมากพอก็คงจะมีโอกาสได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับต้นในปัจจุบันชาตินี้ท่านจะตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมจะทําชีวิตให้สมบูรณ์แบบที่สุดสมกับคำกล่าวที่ว่าทางโลกก็ไม่ให้ช้าทางธรรมก็ไม่ให้เสื่อมตัดสินใจดังนี้แล้วจึงหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเขียนหนังสือ พรุ่นี้เช้าจะให้ลูกสิทธิ์ถือไปให้สาวสายทองเช้าวันรุ่งขึ้นนางสาวสายทองก็ได้รับสารรักจากสมพานนมเด็กที่ถือมาได้บอกหล่อนว่าท่านสมพานให้รอรับหนังสือตอบกลับไปด้วยเพราะท่านอยากรู้คำตอบในวันนี้หญิงสาวเปิดออกอ่านด้วยความฉงนเดาเรื่องไม่ออกว่าท่านสมพานมีธุร,ปประป่ปังอะไรกับตนจเจริญพรสีกา คงไม่เป็นการสมควรเท่าใดนักที่อัตมาภาพซึ่งเป็นบรรพชิตจะเขียนหนังสือฉบับนี้ถึงสีกาอัตมาภาพได้ใกล้ครวนไตรตรองอย่างรอบคอบแล้วจึงได้ตัดสินใจเขียนมาตามความเรียกร้องของหัวใจออกพรรษานี้อัตมาภาพจะลาสิกขาและจะจัดผู้ใหญ่มาสู่ขอสีกาต่อท่านแหนงเพอสีกามีความคิดเห็นเป็นประการใดโปรดแจ้งให้อาตมาภาพได้รับรู้ด้วย และหากสีกาไม่มีไมตรีต่ออาตมาภาพก็จะขอบวชอยู่ในนี้ไปจนตลอดชีวิตท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออวยพรให้สีกาและท่านในอำเภอจงมีความสุขความเจริญตลอดกาลและนานเทินขอเจริญพรจากภิกษุตองปิยะศีโลลายมือของท่านสมพานสวยงามและเป็นระเบียบท้องข้อความที่เขียนมาก็ทำให้เลือดในกายของหล่อน ฉีดแรงด้วยความปีติหญิงสาวจึงมิรังเกียจที่จะอ่านซ้ำไปซ้ำมาอยู่ถึงสามเที่ยวกระทั่งสิทธิวัดผู้นำข่าวดีมาให้ต้องเตือนขึ้นว่าท่านสมภารสั่งผมให้รอเอาหนังสือต่อไปด้วยครับถ้าอย่างนั้นหนูรอเดี๋ยวนะจ๊ะนะจะต้องเข้าไปเขียนก่อนพูดจบก็หายก็ไปข้างในประเดี๋ยวหนึ่งก็ออกมาพร้อมขนมแป้งสิบหนึ่งจานกับน้ำฝนใสสะอาดหนึ่งขัน หนูทานขนมไปพลางก่อนนะแล้วหล่อนก็กลับเข้าไปข้างในอีกครั้งปล่อยให้เด็กชายได้มีโอกาสจัดการกับขนมรถโอชานั้นอย่างเพลิดเพลิน